เอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมท่านด้วยแล้วกันนะผมก็อยู่กับผมนะครับในรายการ
นี่เลยไปขับสูงสุดมา
ไอ้นูบนี่ครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อ channel ใหม่แล้วนะครับก็
มึงไม่ลงเหรอ
พูดเล่นนะครับก็โอเคนะผม อยู่กับไอ้บิ๊กจอนเอ็มเนี่ยครับก็คือไอ้เกตนั่นแหละนะครับที่เล่นเมื่อวานเกตหลัง มีคนตุยหลังมึงอะ
กูค่อยๆค่อย
มึงไม่หาอะไรมากันวะ
เออเหี้ย
อืม
นะครับนี่มาอยู่อยู่บ้านผมเนี่ยมาทำงานนะครับก็เลยใช้โอกาสอัดคลิปเลยนะผมก็ถ้าแรกก็ต้องขอไปด้วยนี่ก็แล้ว
เนื่องจากโทรศัพท์ประจอ
เออนั่นแหละ
โทรศัพท์คน
เออแล้วก็ตอนนี้ป่วยด้วยนะครับ
ป่วยเป็นไรเป็นไข้ตายได้ดาบ
ไม่รู้เหี้ยป่วยเป็นไข้เลือดออกอะทุยเนี่ยครับ
เป็นไข้ตายได้ดาบ
ไข่ตัน
เออบาดแตก <laughs>
บาท มันผู้หญิงไอ้เหี้ยไม่ใช่
เออแล้วเราอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่องกูเวาเฮีย ช่องกูบินนั่น
มันก็จะบินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเกต
นะ
ใครมึงขุดงี้เนี่ย
ไม่พวกมึง
ไปไปหาเหมืองหาเหมือง
ไง
มืดอยู่
ไปไปไปตัดต้นไม้กันไป
จะโดนผีตกตาย
ปากถอดิไอเกตวางวางอะไรดิวางเกตวางดิวางโต๊ะครับวางโต๊ะครับ
เกิดโดนผีตกตาย
อืมแป๊บนึงเดี๋ยวกูปิดเลย
เฮ้ยกูเจอหมูว่ะ
เฮ้ยเหรอ
อืม
ยังไม่สุดนะ
ให้หมูดิ
อืม
โอ้
เฮียโจ โจไม่ช่วย
หมูหมูขอโทษเอือไม่ได้หาอะไรเลย
ทำไม
ก็
เขาไม่อยู่
อ่าผมได้สร้างเอ่อแมปใหม่นะผมเนื่องจากแมปที่แล้วนะไอไอเกตเนี่ยมันฆ่าผมนี่ครับ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส
มันกลัวเมีย
เออใช่มันกลัวเมียรู้เนี่ย
เขาไม่ได้กลัวเว้ยเขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไอคิดว่าไอเกตวางดิวาง
วางอะไร
วางโต๊ะครับ ปักทอตรงที่มืดด้วย
เขาไม่ได้เรียกว่ากลัวเมียกลัวเมียไม่เป็นแป๊บนึง
เร็วเกตเร็ว ไอเกตเร็วดิชักชาลีลา
เขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันพวกมึงไม่เคยมีแฟนพวกมึงไม่รู้
เหรอ
เล็กกลัวเมีย
เขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน
เหรอไอสัตว์ยายา
เปิดเอเคฟอร์มอนเล่นมีเปล่าวะ
หยาบเยอะอีกแล้วเนี่ยครับ
ฮะ
เกตวางท็อตด้วยโอเค
ยังเอเค
กูมีพีบิกกับบอกใช้พีบิกดีกว่าวะ
เอเคไม่มีเปิด
เก็บมาเก็บมา
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูเพื่อนแป๊บ
เท่าไหร่
ใช่เก็บมา
หนึ่งนะครับ
เปิดสบายอ่ะ
เฮ้ย
สบาย
มึงเปิดหนึ่งเอทีไง
ไม่ไม่
เออไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
เฮ้ยกูเติมให้เข้าเครื่องเฮียบิ๊กแม่งเลย
เอที
เปิดสบาย ไว้เปิดก็เปิดดิ
ไว้
เฮ้ยกี่วันอะ
สาม
เฮ้ยเอาเรื่องมาอันนี้เล่น
เปิดดิเลย
พี บี อยู่นี่ครับนี่นะฮะ อ่าแป๊บหนึ่งนี่ครับเกตมา
เออ
มาครับ
มันเห็นนะ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
ก็นะ ในอนาคตอาจจะมีคลิปพี่บีลงในช anel
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็มีกูคนเดียวนะคลิปคลิปบนกล่องไอ้เหี้ย
ตัดต้นไม้แบบ
เดี๋ยวตอนนี้กูเก็บตังค์ซื้อการ์ดจอก่อนเดี๋ยวซื้อการ์ดจอได้เลยกูอัดคลิปลงช anel ให้
ซื้อกูนะ
ซื้อกูดิสัตว์
อ้าว
มึงคิดไปเองเหรอ
ของกูยังไม่บรรยาซื้อเลยอี
โอ้กูยังไม่มีซื้อคอมใหม่เลยเยดโด
นี่กูขี่ม้าได้ด้วย ทำไมกูขี่ม้าไม่ได้
ก็ ขี่ได้มึงห้ามถืออาวุธดิ ต้องมีอันมาด้วยนะ
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลง Battlefield สี่หรือเปล่า
มึงมึงลอง โอ้คอมมึงไหวเหรอ
ไหวไอ้เหี้ยเล่นอยู่ไอ้สัส
เฮ้ยรอก่อนดิบิ๊กรอซื้อการ์ดจอ
น่ากลัว
เร็ว
เล่นอยู่ไอ้เหี้ย Battlefield อะ
น่ากลัว น่ากลัว เบเอ้ยหาเหมืองลงเร็วไอ้เกตเร็ว
มึงหาเชือกใส่ดิถึงจะเดินได้เว้ย
เกตตามมา
ไหนอะ
เกตเร็ว what what are you doing คีปี คีปีฆ่าแม่ง
creeper
ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่งระเบิดเอือ
กากะเย็ดแม่
เย็ดมีน้ำระเบิดมีน้ำออกมาด้วยนะครับ เย็ดเด้อเอ้ย เก็บครับ เฮ้ยเก็บอุดดิอุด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 ที่มันว่าวเอ้าไอชิบหายใช่ไหมอุดเฉย
แสดงว่าเงียนอวดวาว
เฮ้ยช่องกู ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น เพื่อนกลัวเมียเล่นเกมเนี่ยครับสองเนี่ยครับ
เพื่อนกลัวเมีย
ก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม
เขาไม่ได้กลัวกูก็บอกเขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันมึงไม่รู้จัก
นี่ครับก็ผมจะตั้งชื่อคลิปแบบนั้นเนี่ยครับ
มึงไม่รู้จัก
พอแล้วพอแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเออ
เอออุดให้หมดเลยก็ได้
เก่ง
พวกมึงไม่รู้จักการให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้บิ๊กไม่เคยให้เกียรติไอ้บิ๊กไม่รู้จัก
ไปเก็บตามมา หาเมืองเลยหาเมืองหาเมืองลง โอ้คิปปี้เกิดอีกแล้ว
อืมแม่มันก็ทำอาหารอร่อยอร่อย
เออขอบคุณครับเอือแรกเนี่ยครับ ตอนนี้เครื่องผมร้อนเนี่ยครับอืม
ร้อนตลอดเวลาป่ะ
ตอนนี้ก็ร้อนเนี่ยครับ
อือหือ
เดี๋ยวมึงตายเกตมึงวิ่งเหรอมึงได้วิ่งป่ะ
โอ้ย วิ่งวิ่ง
ตาย ถ้ากูตีมึงนี่ตายเนี่ย
ตายดิเหี้ยเหลือครึ่งตัว
ตามกูมาเกตวางเตาเผาดิวางเตาเผา
โฟกด้านบนน่ะโฟกดูด้านบนดิ
ไหน ไหน
ด้านบนบนหัวมึงอะ
ไหนวะ
บนหัวมึงอะ
เห็นแล้ว
ไป
เห็นแล้วไป
มึงมาเฝ้าทำไม เอ้า
โอ้มีคนทำทางขึ้นให้ด้วย ปึ๊บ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 ไปทำไมเกต
อย่าลืมไปดูไอโก้ดาฟอนนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เกตมาตรงนี้ดิ วางท็อตด้วยเอ้ยวางตัวคราฟด้วย
เฮ้ยตรงนี้มันมีอันนั้นด้วย
วางตัวคราฟเร็วตัวคราฟตัวคราฟ
เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำอ่ะ
วางตัวคราฟ
ก็บอกไม่ได้เอามา
เอากูคราฟเอง
ครับใหม่เลย
กูคราฟ
เออครับไป กูไม่มีถ่านอ่ะ
ดีร้อง
ถ่านไหมน่ะ
ไม่มีวะ
เชี่ย
เชี่ยแล้ว
เดินช้าอย่างเลย
กูจะทำเตาเผา ไม่ใช่ใช้เปลืองนี่เฮ้ย
เฮ้ยด้านล่างมีเว้ย ด้านล่างโล่งโฟกวาย
มีอะไร
creeper ไอ้เหี้ย creeper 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 creeper
เดี๋ยวหาทานก่อนนะครับเอ้ยเจอทานแล้วนะครับ เพราะว่า creeper คงไม่มาบึ้มกูนะ
กูจะ creeper แหวกทางอยู่เอ้ย
เฮ้ยเกระวังเอือ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาอาหารดิ
หืมปั๊บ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  กูโดดขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยติดขอบไอ้สัส
มึงต่อบล็อกขึ้นมาดิ
ไม่ไม่
ก็ไม่รู้ว่า อี พี นี้จะกี่นาทีนะครับก็เพื่อนอีกคนนึงเล่น พี บี อยู่นะครับก็ปล่อยแม่งมันนะมันอยากเล่นนะครับ
มันมันไม่ได้เล่นนานเลยไอ้เหี้ย
ใช่มันไม่ได้เล่นนะครับก็
โฟกอยู่ไหน
ข้างบนนะครับ อาหารเอาไปเยอะหนึ่งอันนะ
อยู่ไหนอะ
อุทานอยู่
อืมอยู่ไหนอาหาร
อ่าก็เตาเผาอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เห็น
ก็ตอนนี้ผมใช้ skin noob นะครับก็ นี่นะครับ skin ใน noob นี่ครับนะ นะฮะก็นะครับก่อนอ๋อ นะครับปักทอครับ นี่ครับก็เป็นหวัดก็ต้องขออภัย
เอามาอีกอันนึงเอามาอีกอันนึง
อะไรอะ
เอามาอีกอันนึง
อะไรอะ
อาหาร
เฮ้ยเจอถ่านอีกแล้วเก็บมาขุดถ่านก่อนดิ
กำลังวิ่งไป
หมดเดี๋ยววิ่งวิ่ง
เดี๋ยววิ่งเดินเอา เดินตรงไปเลย
อยู่ไหนวะตรงไป
ตามตามทางที่กูปักถอดอะ
ตามทางฉันมาโยโย่
อ้าวอาหารกูอะ
อยู่ที่กู
อ๋อ
อยู่ไหนวะโอ้โหเต็มเลยเหี้ย
โอ้ยถ้ากี่คอต้องขออภัยด้วยเนี่ยครับ
ไอ้โฟกแม่ง โฟกแม่งไม่มี รู้ไหมทำไมกูต้องไม่มีเพราะกูทำอาหารแดกเองไม่ได้
ลอยสัตว์
กูทำเป็น
ไปเข้าค่ายอาศัยเพื่อนแดกอย่างเดียวเนี่ยครับ
กูไม่เคยได้แดกไอ้เหี้ยเข้าค่ายทุกปีแม่งแดกกันหมดเจ็ดแม่
ปล่อยแม่งเนี่ยครับ
ไอ้เหี้ยทำก็ทำไม่อร่อยหมาไม่แดกไอ้สัส
ใครทำไอ้โดมทำไหม
ไอ้เชี่ยโดไอ้เหี้ยเต้นู่นไอ้สัส
ทำมันแดกกันเอง โง่
เนี่ย
ทำไอ้เหี้ยลูกหมาไม่แดกไอ้สัส
ทำอาหารไม่แดก
กูเข้าค่ายแม่งไม่เคยได้แดกไอ้เหี้ยอะไรเลย
เออนะฮะ เดี๋ยวกูต้องไปเข้าค่ายไม่รู้ว่าเข้าค่ายหรือว่าไปนอนหรือเปล่าเนี่ยครับ
เฮ้ย วัน ได้ดิหาได้นอนคืน
ไปนอนที่กรุงเทพเนี่ยครับ ไป
มีเหี้ย
ดอนเมือง
ไปสนามบินดอนเมืองไปทำไมครับ
ไปดูเครื่องบินนะครับ
พิพิธภัณฑ์
เออไปพิพิธภัณฑ์ดอนเมืองผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกเนี่ยครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องบินที่มีหนึ่งเดียว
พวกกูแดงหมดเลยนั่นสองอัน
เออเอออย่าวิ่งแล้วกันเนี่ยครับ
อาหาร
ตามมา
อาหารกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตามมา ตามมาอย่าวิ่งตามมา
หลอดอาหาร
เออ ไอบอลทักมาครับ
บอสมึงเล่นพีบีกันหรือเปล่าไม่เล่นเว้ย
ไม่ต้องไปทักมันครับ
ไม่ต้องไปตอบ
ไอ้บังพิมพ์ไปดิเอ้ยไม่ต้องหรอก
บอกกูพิมพ์ไป
บอกเย็นเย็นพิมพ์ไปดิเย็นเย็น
พิมพ์ได้เหี้ยไหมกูด่า
มันรู้
เอ่อใช้เครื่องบิ๊กดิ
เพื่อนก็ยังกลัวเมียอยู่ดี
เขาไม่ได้กลัวเขาบอกว่าเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันบิ๊กไม่รู้จัก
เข้าใจคำว่าเกลียด
นะครับก็เอ้ยเจอถ่านอีกแล้วอะอะไรวะ
เข้าใจคำว่าเกลียดผิดแล้วไอ้หนู
โอ้สปายดี
เขาไม่ได้เรียกว่ากลัวเขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน
มึงก็ใช้คำว่าเกลียดผิดเลย
ไอ้เหี้ยค้าง
กลัวกลัวตกเนี่ยเอื้อแต่คามือครับ
อ้าวแสดงว่าเลอะมือเหนียวมือแน่นอน
ไม่ใช่ครับ pickaxe ครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ใจเย็นครับตัดต่อคลิปแม่งเลยฮะ
แบกคามือกูก็นึกว่าไอ้นั่น
อะไรอะ
น้ำ
น้ำส้มอ๋อ
น้ำ
อ๋อน้ำอะไรครับ
นะ
ทำไมน้ำส้มทำไมถึงเหนียว
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่าพองเหนียวครับ
อ้าวไอ้เหี้ยน้ำหวานอ่ะ
อ๋อ
มันเปล่าตรงไหนอะ
อ้าวก็เปล่าประโยชน์เนี่ยแดกไปก็ไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากความอ้วน
ไปข้าวบัวข้าวบัว เออเออเออ เออเกมอย่าวิ่งไง ก็ลงเหมืองยาวๆครับวันนี้ไอ อี พีนี้นะครับ
เฮ้ยมีสอง
สักครึ่งชั่วโมง
ไหน
ครึ่งชั่วโมง
คนเบื่อตายครับลงแต่เหมืองนะครับสร้างบ้านไหม
นะเดี๋ยวค่อยสร้าง
มาคาซิโอเออา
อาทำเลยเฮ้ย
หาทำเลก่อน
อาทำเลยใช่ใช่
หาโรงงานที่มีมันฝรั่งเยอะๆก็
ทำไมครับ
ทำเล
ทำเล
อ่า <laughs> เดี๋ยวน้ำมูกไหลว่ะ แป๊บนึงนะครับน้ำมูกไหล
เช็ดขี้มูกด่วนไอ้สัส
บรรยากาศ
ไอ้บิ๊กมันเล่นอะไรวะ
โอเคครับมาแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอคุยกับเพื่อนก่อนเนี่ยครับ ก็ขี้เกียจตัดต่อคลิปเนี่ยครับ
เดี๋ยวมันก็ไปตัดต่ออ้าวเฮียหลุด
โอเคนะฮะ หลุดเหรอ
เฮ้ยไทเกอร์แฟงก็น่าใช้นะ
หลุดเหรอ
เออ เอาบิ๊กมึงเติมอ่ะไม่เติม
เข้ามาครับเข้ามาบิ๊กจอนเอ็มเร็วๆครับ เร็วๆครับผมเจออาหารแล้วบิ๊กจอนเอ็มครับเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆครับ ไอจอนเอ็มเร็วๆครับบิ๊กบิ๊กจอนเอ็มไม่ใช่บิ๊กจอนเอ็มไอเกตนะครับ
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชื่อบิ๊กกูขอเปลี่ยนชื่อได้ปะ
ต้องเปลี่ยนดิ
เร็วครับ
เออ
ดู skin อยู่ดิ
เป็นว่าเกรดเด็กเปรต เฮ้ยไม่ใช่เกรด
ได้
เฮ้ยล่วงเอือเฮ้ยเฮ้ยถ่าน
คนกลัวเมีย
<laughs> เอือแหลกโอ้โหแหลกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวตั้งชื่อเป็น
เกรด เกรดตั้งชื่อไปนะนะเกรดคนกลัวเมีย
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวกูมา
มึงไปฆ่าสัตว์ดินะ
เปลี่ยนชื่อแป๊บ
เออเออเออ
เปลี่ยนเป็นเกรดคนกลัวเมีย
นี่ครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นชื่อเกตนี่ครับ
อืม
เกรดคนกลัวเมีย
ไอ้ชื่อนี้ก็เกตคนกลัวเมียเดี๋ยวก็ล่อแม่งเลยนะครับ
รอไหมเปลี่ยนชื่อตรงไหนวะไม่ได้เล่น
กด option ดิ
option อ๋อ
เฮ้ยบริ
นี่ครับก็ ยาวๆไปครับสนุกสนุกครับอย่าเครียดครับ เฮ้ยเจอเจอลาเนี่ยครับ
อ๋อ
น้ำมุกไหลครับ
ปวดศีรษะและเป็นไข้
จะเล่นมุกอะไรครับ
ก็ที่เป็นกัปตันลิเวอร์พูลเก่า
ยานาด
<laughs> อย่ามึงอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นนะครับ
อืม นี่ครับแม่ชื่อสุดยอด
อะไรต้นส้นดินของว่า
อืม
เอาชื่อมึงนะ
นี่ไงชื่อกู
เกตหนึ่งเก้าแน่เลยกูว่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เลิฟบิวโอ้ยเดี๋ยวแชร์ไปถึงบิวแน่ครับ
แหม ไอสัตว์เดี๋ยวมันรู้กูเล่นเกมโดนตายไอ้เหี้ย
เออเออนี่ครับ
อ้า
เอาเหี้ยของกูหายหมดตัวเลยพก
เออเอาจริงอ่ะ
คิดไปไกล
<laughs> ออกเขาใหม่ดิ
เปลี่ยนชื่อเป็น
เปลี่ยนชื่อ
ออกเขาใหม่ครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นเหมือนเดิม
แค่กูเปลี่ยนชื่อของหายหมดตัวเลยเหรอ
ลองเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมดิลองเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมดิ
บิ๊กเอาชื่อมาดิ
ก็ B I G J O N E M
B I G J อะไรนะ
เปลี่ยนชื่อของหายนี่ครับอืมเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็น นี่
J O อะไรนะ
N E M
N E M
ใช่เหรอ
จอห์น M ก็จอห์น M
B
ยิงไม่กลัวแล้วเล่นไก่ไอ้เหี้ย
เก็ตเลยครับเร็วเร็วเลยเก็ต เก็ตแล้วครับเก็ตแล้วครับ
กำลังเข้า
แหลกครับ
ดีแรง
นี่ของเต็มตัวเลยเหี้ย
เออ เปลี่ยนชื่อนี้เล่นไม่ได้นะครับเล่นกับคนอื่นไม่ได้เอ้ยเจอไก่
เขาจำที่ชื่อปะ
มันปิดกั้นชื่อเดี๋ยว
เออ
ไก่ ไก่เอื้อแหลกเฮ้ยทำไมมันแหลกวะ แป๊บนึงนะครับ
โฟกอยู่ไหนวะ
render ครับ
โฟกเดี๋ยวกูทิ้งของมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ไปไหน
กูไปทิ้งของตรงบ้านเราแป๊บนึง
บ้านไหนยังไม่สร้างบ้านเลยควาย
จุดเกิดไอ้ควายจุดเกิดสปอนรอบที่แล้วที่มันมีกล่องอยู่
มันก็ควรจะเรียกว่าสปาว
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เตอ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 
เดี๋ยวกูทิ้งของแป๊บ
ทิ้งทำไม
เดี๋ยวกูไป
ไม่มึงครับของดิครับครับกล้องอ่ะ
เออว่ะ ลืมไป กู
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยชิบหายแล้ว
ยิงอะไร
กูลืมคิดไป
เจอแล้ว
ห้ามเอาของกูนะไอ้สัตว์
โอ้ยได้ตัวหนึ่ง
กูหวง
อันไหนเยอะกดค้าง เร็วๆนะครับเร็วๆครับกี่นาทีแล้วเนี่ย
กูอะไรวะ
สิบสามนาทีแล้วเนี่ยครับไวยิบหายนี่ครับ โอ้เจอเหมืองเอือ
กูนี่ร้อยเอ็ดเลยนะ
โอ้เหือแหลก ตันว่ะ
เปลี่ยนชื่อแป๊บ
เฮ้ยเจอ
เปลี่ยนชื่อของก็หายดิ
หืมกูเก็บของมาแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โห
ดูก่อน
เจอเลขอันเดียวอย่าให้กูเถอะ
โอ้ เป็นเพื่อนที่ดี
นะครับ ก็ Minecraft ศูนย์จุดสิบศูนย์ Minecraft ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดสิบหกจุดหนึ่ง นะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ
ไม่ต้องรีวิวหรอกไอ้เหี้ยทุบ
ก
channel ทิ้งไป
็ พ่อมึงอะนะครับ
เชแนลเชแนลเถื่อน
จะเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้นูบนะครับ
นี่ เปลี่ยนชื่อใหม่มาละ
อะไรเนี่ยเลยเบญจวรรณมานี่
บิวเมนี่ควายที่แปลว่ามากไงโง่ มึงตกอังกฤษอ่ะโฟกูว่าทำไมมึงติดศูนย์อังกฤษ
ศูนย์เชี่ยอะไรกูได้เกรดสามจุดห้า
กูได้แปดจุดห้าไอ้สัส
โอ้อย่าหลอนเนี่ย
นี่คุยกันเรื่องเรียนหรือว่าไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้โอ้
คณิตกูได้หมดอ่ะไม่เคยหวั่น
โอ้โอ้โอ้อย่าบ่นอย่าบ่น
อ๋อเว้ย
เร็วไอ้สัตว์จะชักช้าดิกูแหลก
กูเน้นลีลาไม่เน้นความไว
เดี๋ยวมีดฟันทีสองทีนะครับ
กูต่อยไอ้ กูต่อยนอกจอดิ
นอกจอเหี้ยอะไรสัตว์พอหาเล่นแม่ง
เรียบร้อย
ไอ้ชี้นั่งกดคีย์บอร์ดกูคงมันแล้วมั้งเนี่ยชิบหาย
กอกแก๊กกอกแก๊กกอกแก๊ก
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ
โหเนี่ยมาไปกินมาก
หลังมึงอะ
ว่า เออ
โอเคกูมีทอสมันละเต็มตัวเลย
คิดไทเกอร์มันเจอบ่อยมาก
อ้าวไอ้เหี้ยกูกดผิดว่ะ
พ่องตาย
ไปกดโดนเนี่ย
มึงเอาเทปดำเป็ดปิดปุ่มมึงทิ้งนี่ไอ้สัตว์
<laughs> ข้องอะ เอาเนี่ยครับ เอาอาหารนะครับ แล้วครับเบญจวรรณนะครับ
ลงล่าง
ก็ไม่ต้องถามนะว่าใครก็มีเมียกูนั่นแหละนะ
อ่านกูเผาไม่เสร็จแน่เลย ไปตามมา อืมเหี้ยอะไรเนี่ยอาบน้ำน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เนาะตื่นเช้ามาต้องอาบน้ำตัวสกปรก
กูไม่อาบ
อะไรมึง
<laughs>
<laughs> กูไม่อาบมาแต่ไกล
เฮ้ยยี่ล่วง
เออ
ไปไกล บับ
เสร็จเว้ยเจ๊
พลอยไทย
แกะเนี่ยครับ
ฮะ อะไรบิ๊ก
เล่นดีเถอะ
บอกไหม
บอกไหม <laughs> กูไม่ได้เล่นเหนือมึง
ตามมาครับเกตตามมา เสียงคีย์บอร์ดมันจะเข้าปะวะ
เล่นเล่น
เฮ้ยถ้าอยากให้มันเข้าก็ไม่ต้องใกล้
เออโดนระเบิดตัวเองตาย
ไม่เหลือเนี่ยครับ
เริ่มเดินทางวะ ขัดใจวะ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
แม่นึกว่าจะไม่เล่นซะและไอ้เหี้ย
เหี้ยกู
เอาเหี้ยทิ้งปืนตัวเอง
เงียบไปสักพักเลยกูนี่
มันน่า มันน่าจะมีรถเนาะไอ้เหี้ย ซ้อนวิ่งแม่งเลยแม่ง
ฆ่าแม่ง
พวกอย่าดังอย่าดัง
เดี๋ยวแม่กูด่าเฮ้ยเกมเล่นเกม
อย่าไอ้สัสอย่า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 
เดี๋ยวคลิปนี้แชร์ถึงเบญจวรรณเนี่ยครับ
ดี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 
สร้างบ้านดีกว่าไหมเกต
สร้างดิเอาไม้แป๊บ
เอามาแบบ
เอาเอา
สักต้นสองต้นพอประดับบารมีที่เราให้รู้ว่าเรามาเนี่ยครับ
เออมี
ก็อย่าแชร์นะกรุณาอย่าแชร์
ไอเชี่ยวาร์ปต่อหน้าต่อตากูเลยสัส
ก็เฟซชื่อเบญจวรรณกระต่ายเงินเออไม่ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้แล้วกันนะครับ
เออนั่นแหละถูกแล้ว
<laughs> ทิ้งไว้ในมีเหี้ยไอ้สัส
ทิ้งไว้แชร์ใส่ message เขาก็ได้นะครับว่าเขามาเล่นเกมบ้านผมเนี่ยครับ
กูจะลบแชนกูจะลบ channel มึงทิ้งไอ้สัส
มันลบได้เหรอ
มีกูมีรหัส channel มันอยู่ มึงลงดิ
เออก็มีไอ้เหี้ย
มึงลงดิไอ้สัสกูจะลบทิ้งไอ้เหี้ย
ลงเหี้ยอะไรควายกูต้องลงบอกคลิปเนี้ยไอ้ควายอย่าหลอน
ไม่ถ้ามึงเอาไอ้นั้นลงมา
เอาเลย ยู อาร์ แอล นะ
เอาลิงก์เฟซมานะไอ้สัส
เออ
เชี่ยมึง
เดี๋ยวกูทำตัวจังไรก่อน
ทำอะไร
เดี๋ยวก็รู้
ไอ้หญ้าต้นไม้ใหญ่ตัดอ่ะหญ้าตัดดิ
ทำไมอ่ะ
มึงตัดหมดอ่ะมึงตัดให้หมดนะ
กูตัดไม้ทำลายป่ากูเป็นเด็กเหี้ย
ตัดแล้วปลูกด้วย
กูตัดจนขวานกูพังกูก็เลิกตัดละ
ไอ้กูเจอว่ะ
เจออะไร
เจอเลือด
เฮียพังคามือกูเลย
ต่อหน้าต่อตา
ตรงนี้ดีไหมเอ้ยตรงนี้ว่ะ
มึงอยู่ไหน
ตรงนี้ดีกว่า ทำเป็นมะพร้าวดีกว่าไอ้เหี้ย
อ่า
อืมทำตัวจังไรครับ
บับ
โอ้ยไม่เคยยิงได้
นี่
เออโอ้โหต่อหน้าต่อ
อยู่ไหน
แถวนี้ไก่เยอะดีว่ะ
โฟกอยู่ไหน
อยู่บนพื้น
สองแดงไอ้เหี้ย
อ้าวเฮียแล้ว แล้วกูหาไม่เจอเนี่ย
กูเจอมึงอะ
สองแผน
อยู่ไหน
เดินออกมาดิเห็นเอ้ยเอนเดอร์แมว เจอไอ้แมวครับ เจอไอ้แมว
เฮ้ยไม่ตายวะ
ไอ้แมว ไอ้แมวโดนยึดโยนยึดกระเป๋า
อืมโดนด่า
ว่าเดี๋ยวครับ
รู้จักอ่ะ
ไม่รู้กูว่าไปกันแหละ
โอ้ยเจ็บ
กูเป็นเด็กดีเลย
เป็นคนอย่างนี้นี่เอง
เกตสไปดี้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 เกตเกตสไปดี้สไปดี้
กูเป็นเด็กดีกูต้องเข้าใจใช่ไหม
สไปดี้คุยเจอสไปดี้แบบแบล็กเลยเกตตามมา
เออลืมว่าดีพี่เอมินเลยครับ
เกตเกตตามมา
ตามมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นผงนั้นปะ
เห็น
โอ้ยเชี่ยโอ้หลบมาตั้งเจ็ดเมตรเสือกโดน
เฮ้ย กดซูมครับกดซูมครับกดซูมปุ๊บโคตรสวยนะครับ
ไปจัด
เรียบร้อยเพย์แบ็กแล้วกู
ปักทอสก่อนเลยนะครับ
ลงล่าง
ปักทอส
อุ้ยชิ
ให้รู้ว่าแถวนี้ของใครเนี่ยครับ
ไอ้สัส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 
ปักทอสครับ
ถ้าเจอซอมบี้นี่กูจะร้องเลย
วิ่งหนีระเบิดนี่เน็ตแม่งไม่ดี
ปักทอสเอ้ยเฮ้ยเกตคิปปี้เกตคิปปี้ตามมาเกตอย่าอย่าเกตอย่ากูเกลียเองเกตลงไปเกตลงน้ำเกตลงน้ำเกตลงน้ำลงน้ำ เฮ้ยเจอถ่านด้วย ตึ้ม
กูกำลังจะมุดดินหนีเลย
เออชนะเว้ย
นี่นะครับตรงนี้จะเป็นบ้านเรานะว่าแม่งโอเคนะครับ
เฮ้ยขุดเลยแย่ผ่านเยอะมาก
เออคุณทานนะ
ใครรู้แต่คามือกู
อะไร
นะ
อะไรแตก
น้ำ น้ำ
น้ำอะไรเบิร์น
น้ำส้ม ก็โอ้ยเหี้ยข่วยสัส
ส้มพ่อมึงอะ เฮ้ยจะตายเนี่ย
กูก็จะตาย
เป็นคนอย่างนี้นี่เอง
ให้อาหารไปแล้วนี่ครับ
ใครอยากรู้ว่าแฟนไอโฟกชื่ออะไรก็พิมพ์ไปนะน้ำเบิร์น
ไม่ใช่ควายคนละคนกันแล้วนะของไอโอมันจะหลอน
อ๋อ เมื่อวานน้ำน้ำจ๋า
อย่า
อะไรวะ
ไม่ดี
ในกลุ่มอะ น้ำน้ำจ๋า
อ๋อย่าไอสัตว์อย่าพูดคำนั้นไอสัตว์ นะครับก็ ครับพอครับ
น้ำน้ำจ๋า
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายสอง
บ่ายสองสามครึ่งนะครับบ่ายสองสามแปดนะครับ
บ่ายสองสามครึ่งเหี้ย
อะไรนะครับแล้วก็จะยาสเพนยากันนะครับ
อ๋อ เอา
อืม
เอา
เราก็จะปักทอดให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่นะครับ
อืมกูใหญ่
โอ้โหเหี้ยตัวใหญ่มา เจ้านายใหญ่มาเฮ้อเจ้านายใหญ่มาอื้อเอื้อ ต้นไม้กูไปหมดเลยนี้ เดี๋ยวรู้สึกว่ากูปรับอันนี้ใช่ไหมใช่ครับอ่ะ
เฮ้ยเล่นเช้าวัน
นะครับนี่นะฮะก็เป็นรอยลักษณ์อักษรที่ผมได้ทำไว้นะครับ
Battlefield Play for free
เป็นเหี้ย
ไอ้เกตมาเกตมาจบคลิปกัน
โดนไลน์ฟอร์เล่นนะวะ
เฮ้ยยัง
ก็ผ่านหน้าเอา
เล่นให้จบไปเลยนานๆไป
ผ่านหน้ากูจะตัดต่อคลิปด้วย
ไม่เอาไม่ต้องตัด โฟก
มามาเกตมาเกตมา
กระดูกกระดูกกระดูกอยู่นั่นน่ะ
ไปแล้ว ปึ๊บยาเอาจะตายห่าน
เน็ต เน็ตสะทุนมา
ว่ามีสองตัวไปละ
ตายเด้อเจอมึงจะสู้กับมันในน้ำอ่ะ
แม่นยำขนาดนั้นมันมา
ไอเกตอาหารมากูให้
มัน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 ยำยำยำ
นี่
รอ
เฮ้ยมึงขุดที่อะไรเนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับ
ขุดไป
เฮ้ยสตรีไม่ต้องมา
มึงทำหน้าที่ขุดนะเดี๋ยวกูดูด้านหลังให้
ตรงนี้นะครับ
เออ
โฟกซอมบี้สองตัวโฟก
แล้วฆ่าดิมจะบอกกูไหมเราเออ
กูฆ่าไม่เป็น กูไม่เคยฆ่าใครกูเป็นเด็กดี
ก็เอ่อดอกไม้อันนี้ครับยังบั๊กเช่นเคยนะครับก็คือทุบมาได้สองอันนะครับ แล้วก็วางไปวางไป
มึงลงไปนรกดิ
วางไป
ลงไปเนเธอร์
นะครับปล่อยแมงมันนะครับ ปล่อยมันคุยคนเดียวไปนะครับ
ตีผิดอีกแล้ว
เกตได้แล้ว เกตได้แล้ว
นี่กูดูอยู่แป๊บนึง
มาเอาดิ เกตมาเอาดิเร็วๆ skeleton มาแล้ว
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูไป support
มันจะยิงกูแล้ว
เดี๋ยวกูไป support
แอบก่อน
นัก พี วี พี มาแล้ว ไว้เออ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 
ทีเดียวขออีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวเออ
กูเองดิมึงตีกูไอ้สัตว์
กูไม่รู้
นี่นี่นี่ไอ้เชี่ยวโดน
โอ้ย
combo เลย ไอ้เกตจะตายยาอู้เกือบตาย
ไปกินไปมึงอะ
มึงไปเอาดิ กูกินอยู่เนี่ย
เลือดกูลดไปสามหัวใจ
นี่ครับ โอเค
นี่บาเลต
อืมกูให้อีกอันหนึ่งกูมีสองอัน
กูมีกูมีหลายอัน
เอาไก่กูมาโฟกกูโยนนะ
กูก็มีไก่เยอะเลย
เอาไก่ไป
กูก็มี
เอาไปมึงจะได้ไปจะได้ไปหุงทีเดียว
หุงพ่อมึงอะ
ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ
เอ้าอาหารหมด
ไอ้นั่นอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
นะครับก็นี่นะครับประตูเข้าบ้านสามประตูนะครับผู้เล่นนะครับ
พ่อมึง เป็นประตูสองประตูมีตรงกลางเลย
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเสาบ้านเนี่ยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเสาบ้านเหมือนกันนะครับปึ๊บ เสาบ้านไม่ตรงกันว่ะเย็ดโดเอา
ขุดดิ
ขุดตรงนี้ออกเนี่ยครับ
ย่างมีไฟแช็กก็เผาป่าแม่ง
ให้มันดูแหว่งเนี่ยครับอย่าเฮีย
พวก skeleton มาฮัลโหลสองตัวเลย
มึงปล่อยมันมา
เดินเดิน
มันเห็นมึงยังล่ะ
ยัง
เออ
อยู่ระยะนอกสายตา
นี่เนี่ยครับนี่เนี่ยครับแล้วก็ โอเคไก่ พุ่งบ่อย นี่ครับอ่ะเกตวางตัวคราฟตรง อืม วางโต๊ะคราฟตรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงข้างในนี้
แป๊บแป๊บกำลังกด ไอ้เหี้ยโต๊ะครับกูไปไหน
ดีเลย มึงไม่ได้คราฟมึงคราฟไม้มาไอ้ห่าน
ครับมาอยู่เหี้ยเนี่ยกดมาสองอันอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกตเนี่ยวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วางตรงไหน
เออ แล้วก็จากนั้นนะทำการ
ไอ้เหี้ยกู โฟก
อะไร
กูทำเบ็ด
เออไม่เป็นไรเก็บไว้ มีกล่องมาได้เอากล่องมามา
ลืมอยู่นู่น
ลบไปลบไปเก็บลบ
เดี๋ยวทำกล่องก่อน
ปึ๊บ
นะทำกล่องก่อน กูวางกล่องข้างๆกล่องครับนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำบ้านให้โคตรโอเคนะครับ
วางแล้ว เบ็ดตกปลา
มึงตั้งราคา
เดี๋ยว รู้สึกต้องกูต้องการนี้ขอหน่อย ปั๊มครับปั๊มปั๊มฮะเขาจะคำว่าปั๊มไหมเนี่ยครับ
ปั๊ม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 
ปั๊ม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  ปั๊ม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 
เย
เล่น้เหี้ยอะไรเนี่ยนะครับ
ไฟนอลคิวอะ อะไรวะ
นี่นะครับเราก็จะวางเตาเผาตรงนี้นะครับ
มึงบ่นเนี่ย ไฟนอลคิวไงไม่รู้จักเหรอ
คิวสุดท้ายอ่ะ
เออ
นี่นะครับก็จะวางเตาเผาอย่างนี้ อย่างนี้
เอาโทรศัพท์กูไปชาร์จเย็ดแม่
อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไป
หมดแล้ว
วางไป วางไป
เดี๋ยวจะทำเลย
วางไป
โอเคเขาเอาแบงค์กูชาร์จอยู่
เกตมึงวางอะไรของมึงเนี่ย
ฮะไม่ทำอะไรไม่ได้
เกตมึงวางอะไรของมึงเนี่ย
ฮะวางอะไรอ่ะ ก็วางให้มันติด
ขึ้นบ่ายโมงหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มึงทุบออกเลยไอ้สัส
กับบ่าย
ทุบของก็แตกดิสัส
เอาตัวคาบออกดีกว่าเอาตัวคาบออกตัวคาบออก คาบไม้แล้วทุบเอา เฮ้ยเก็บด้วยเออ ก็จะปักทอตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้
อืม
เฮ้ย วางใหม่เลยเย็ดโด วางไอ้สัตว์
อืม
ตรงนี้เหรอ ทำเป็นทางเข้างี้เหรอ เออแนวคิดดีเอ้ยรู้แล้วทำอะไรเออรู้แล้วทำอะไรดี เอาสแลบนี่ครับ
สแลบที่อะไรวะสแลบอะไรคือสแลบ
ไม่ใช่สแลบเปล่าวะนี่นี่คือสแลบเนี่ยครับ มาปิดมันเปิดได้ปะเปิดได้ปะ
สแลบเปิดไม่ได้ควาย
เปิดไม่ได้วะเย็ดโด
มันติด
รู้แล้วใช้อะไร ใช้สแลบอันนี้มันอะไรอันนี้สแลบอันนี้บันไดนะครับสแตร์ นะครับ นี่นะเปิดได้นะครับดูนะครับ อ่านี่นะครับปึ๊บ
อ้าวทำไมมันเปิดได้วะ
เทพไงควาย
บั๊กไอ้สัส
บักพ่อมึงอะ <coughs> เอ้ยตรงนี้ทำเป็นห้องครัวดีกว่าเออ
กูตกปลาได้ไหมพกตกปลา
เออเออเออ นี่นะครับแล้วก็
มันจะมีปลาให้มึงไหมนะน้ำตื้นแค่นี้
มี
มีเหรอ
เออ
จะตกยังไงไม่มีปลาหมดเลยพี่
น้ำตื้นแค่นั้นนะ
เออมีมันกด กดแล้วก็รอ
เฮ้ยจะวางยังไงดีวะเนี่ย
พอเป็ดจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็กดกลับมา ก็จะได้ปลามา
ตรงนี้จะวางไงเดี๋ยววะ วางไงให้มันเปิดขึ้นวะไอ้เหี้ย
เอ
ต้องรอให้มันมีฟองขึ้นปะ
เออ
เนาะ
แล้วแบบมันก็จะลงไป ต้องขุดบนหัวอีกเนี่ยนะครับขุดขุด
โฟกช่วยกูหน่อยดิสเกลตันมา
ขุดขุดอะไร ไหน
หน้าบ้าน
เดี๋ยว
ระวังโดนยิง
เร็ว
พี่เคลียร์เองไงน้อง
ได้เต็มตัวเลยมึง
กูตกปลาอยู่
ไหนเกียวตัน ไหนวะ
หน้าบ้าน
หมดไหม
ไหนวะ
ขาวๆไม่เห็นไหม
โอ้มันไม่เห็นหรอก
อ้อ เต็มตัวสีเขียวหมวกกูเลย
โอ้ยน้ำมูกไหลแล้ว
ทำไมมัน ตกปลาไม่ได้วะ
เอ๊ะทาโว่อะ เขาน่าจะเอาทาโว่ทาโว่มาขาย
เออทาสยี่สิบเอ็ดอะ
เออ
ก็มีอะทาธรรมดา
บิน บินไอ้บัว
หมายถึงทาโว่ โดนพูดเยอะเลยทุกอย่าง
เฮ้ยมันวางงี้ไงวะ ให้มันเปิดขึ้นอ่ะ เออนี่ครับนี่นะได้แล้วนะครับ
เพราะกูตกปลาไม่ปลาไม่ติด
แบตจะหมดวะครับเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ต้องรอเว้ย
ไปชาร์จดิขอไอ้บิ๊กเหลือยี่สิบเก้าไอ้สัตว์กูเปิดแสงซะเต็มเลยกูว่าแล้ว
นี่ครับ
กด auto ด้วย
โอเคนะครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับเอ่อ
กด auto ด้วยนะเห็นข้ามเลย
เชีย ไม่สวยว่ะแบตก็จะหมดนะครับ
ก็
ไอ้ทำแบบนี้แม่ง แบบนี้แม่ง งอ เฮ้ยไม่สวยว่ะไม่เห็นบล็อกด้านบนในบ้าเอ้ย
แม่งตกปลาไม่ได้หรอมึง
เฮ้ยจบคลิปก่อน <laughs> แบตจะหมด
อืม
มึงชาร์จไปเล่นไปดิ
แบตจะหมดไอ้บ้าเอ้ย
เออไง
ก็ชาร์จไปเล่นไปดิควาย
ดูไว้ก่อน
บอกว่าแบตจะหมด
ก็ชาร์จไปเล่นไปอ่ะ
มาจบคลิปก่อน
ดูวิ่ง
ยัง
เร็ว
ยัง
จบคลิปมาจบคลิปเร็วมา มา
อืม
<laughs> ดูชื่อไอ้สัตว์ เอาละก็สำหรับคลิปนี้ผม
เฮ้ยดูชื่อกูดิดูชื่อกูดูชื่อ็กูดูชื่อกู
ก อ่าอ่าอ่า
ไหนนะ
แล้วบิลแมนนี่นะครับก็
เมนี่ไอ้ควาย
เออนั่นแหละนะครับ
อันนี้ว่า
ก็โอเคนะผมก็
รับบิวเข้ามา
ดูเท่
ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมจะกดไลค์นะผมแล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมครับผม
ดูมันซุปเลย
กดแชร์นะครับก็
อะไรครับ
กดแชร์ให้ช่องไอห่านหนูนี้ด้วยนะครับช่อง IFOLK นั่นแหละนะครับ
พวกกระจอกทีวี
เออนั่นแหละถุยนะครับก็โอเคครับผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เฮ้ยตี skeleton ก่อนตี skeleton ก่อน
อ่ะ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 
คลิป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 
แล้วก็จะยืนดูเขาตายนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกตเดี๋ยวมึงตาย
เออ
ตายเกตจะตายไปแล้ว นี่ เป้าหมายที่เอื้อ เอ้ยเฮ้ย เอา
นี่ไง
ไม่ยิง
ขุดด้วยขุดด้วย
พูดอะไรเหรอใครเหรอ
มึงขุดด้วย ขุด โอเคผมไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้ย
เราต้องพักหน่อย
เอาปิดดีเฮีย